สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะฮะ แจ็คกี้ที่เป็น the gang นะฮะแจ็คกี้เจสี่ใหม่พัชรีนะฮะก็ยังมีน้องท็อปนรากรนะฮะนี่คือน้องชายนะครับแล้วก็ สำคัญที่สุดเลยก็คือพี่ต่ายอรทัยนะฮะเดี๋ยวไปไปไปขอบคุณพี่ต่ายนะครับ สวัสดีครับพี่ต่ายว่างไหมครับ
ว่าว่าว่า
เออดีครับ
อ่า
นี่ครับผม วันที่สองแล้วรอบที่สองแล้ว
วันที่สองแล้วรอบที่สองรอบสุดท้าย
ครับรอบสุดรอบสุดท้ายของครั้งนี้
อ่า
นี่ครับขอบคุณพี่ต่ายมากเลยที่มา คือเอื่อยมาเติมให้ความสมบูรณ์เกิดขึ้นกับคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกของ
อ่า ได้โอ้ย <laughs> หยุดดีกว่า
บอยได้เห็นเห็นเอื่อยอยู่เอ่อ ตอนไปถ่ายละครที่อยู่สาวน้อยเนาะ ที่ที่น่าสิได้อยู่ใกล้เอื่อยที่สุดแล้ว
อ๋ออุ้ย มันปี บ่แม่นสี่ห้าปีแล้วบ่
หกปีแล้วครับตั้งแต่ผมตั้งวงปีที่สองปีที่สองของบอยที่ที่ที่ออกจากระเบียบ
หกแล้วแม่นบ่ อ่า
ช่วงนั้นนะสิเป็นแบบได้อยู่ใกล้พี่ต่ายที่สุดแล้ว
หกปีนานมาก
แต่ก่อนกับมีแต่แบบไปเบิ่งเอื่อยเราอยู่หน้าเวที
อืม
ครับ
เก่งเก่งเก่งมาไก่มาไก่กะชื่นชม ได้กะชื่นชมเด้แล้วก็ก็ได้แต่ติดตาม เบิ่งนำโซเชียลเบิ่งนำไลฟ์เบิ่งนำอิหยังจั่งซี้ล่ะเออ
ครับ
น้องทุกคนมาไก่มาไก่แฮง
บ่กล้าเขามาคุยกับเอื้อยแต่กี้เพิ่นไปหาระเบียบวาทะศิลป์จั่งซี้ก็สิไปจอบเบิ่ง
อืม
ไปจอบเบิ่งแต่ก็บ่กล้าไปไปคุยนำ
จอบเฮ็ดหยังไปหาแล้วแหม
ไปทักทายอยู่แต่ว่าบ่กล้าไปคุยนำไงก็มีตอนนั้นที่ถ่ายละครดาวจรัสฟ้าเนาะ
แม่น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 
แล้วก็ธรรมดาแบบมันเฮ็ดงานแบบเดียวกันเนาะเอื้อยแบบมันสวนทางกันไหม
อืม
ต่างคนต่างมีงาน
ขนาดไปถ่ายละครน่ะก็ยัง ยากเนาะ
แม่น
มันบอกมันถ่ายตลอดเวลาแบบโอ้กองละครมันก็เก็บละเอียดคักเด้แต่ละคนนี่แบบแต่งตัวกันโอ้โหม่วนกรุ๊บเลย
อืม
เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามแต่แต่ก็โอเคได้อะ
เป็นไดครับเอื้อยมื้อมื้อวานผ่านไปรอบแรก
ดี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 ก็เชื่อว่าทั้งแอนทั้งบอยอ่ะเฮ็ดการบ้านกันมาอย่างดีแหละ แล้วมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เนาะมันก็สิ กังวลแน่กดดันแน่อีหยังแน่
ทุกอย่างมัน
เข้าใจเลยเพราะว่าพี่ต่ายเคยผ่านมาแล้วเออ
ครับ มันมันอยู่ในช่วงที่บอย คือมันมีงานทุกมื้อเนาะปกติช่วงปิดวงบอย สิเลือกรับงาน คอนเสิร์ตที่ที่ที่เป็นคอนเสิร์ตอ่าช่วงปิดวงอะครับที่ไปไปเป็นคนเดียวพร้อม
อืมอืม
backup จังซี้เพราะว่าของบอยมันเป็นวงใหญ่เนาะมันก็สิเป็นฤดูจากตุลาไปถึงมิถุนา
อ่า อ่า
อ่าอันนี้คือเราต้องเอาวงใหญ่เป็นหลักอยู่แล้ว
อ่าอ่า
บอยสิบ่รับงานอีเวนต์ แต่ว่าถ้าช่วง มิถุนาเป็นต้นไปถึงสิงหากันยานี่ก็สิหยุดอยู่กับลูกน้องซ้อมพวกเฮ็ดชุดเตรียมเวทีเตรียมอิหยังนะฮะ
ช่วงหน้าฝนเนาะ อืม
ที่บ่ค่อยรับแต่ปีนี้คือมันรับตลอดเลยเพราะว่าไปไปกับแอนเป็นเป็นคอนเสิร์ตตามหลัง
อ่า โอ้เห็นคิวแล้วแบบป้าสะอ่อนค่ะ
แล้วทีนี้มามีคอนเสิร์ตพร้อม
คือไปไหวไหม
มามีคอนเสิร์ตพร้อมแล้วประจวบกับช่วงที่บอยต้องเปิดวงใหญ่พร้อมมานี่
เข้าใจเข้าใจ
บ่ได้กินยาได้ได้กินยาแบบเฮ็ดให้เจ้าของนอนอ่ะ
อืมอืมอืม
เพราะมันกังวลมีแต่ความกังวลทุกอย่างเลย
มันบอกเครียดมันบอกเครียด
แม่นครับ
ทุกอย่างรวบอยู่ในเนี่ย
วงใหญ่มันก็ปีนี้คนหลายพร้อมลูกน้องทีมงานก็สาม
อืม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 
สามสี่ร้อยคนแล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตนะเราเฮาเฮ็ดเทื่อแรกพร้อมถ้ามันดีก็คือมันก็สิต่อยอดได้ยาวแม่นบ่ครับเฮาก็อยากให้ให้ทุกคนได้ประทับใจก็มากังวลอีกโอ้ยตัดสินใจเฮ็ดแล้วเฮาต้อง
แม่นแม่นแม่น อืม
ต้องลุยมัน
ไปให้สุดไปให้สุด
แต่ก็ดีใจอยู่ผมก็คุยกับพี่นุ่นพี่นุ่นพี่ต่ายว่าจั่งใดผมตอนแรกย้านย้าน ย้านเอื้อยบ่ทันรับงานเด้
อื
ว่าศิลปินบางคนศิลปินใหญ่ๆเพิ่นก็มันเพิ่นบ่ทันได้ออกรับเพราะว่ามันก็เพิ่งแบบโควิดเนาะ
ม อืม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 แม่นแม่นแม่นเข้าใจ
ย้านเอื้อยบ่ทันย้านเอื้อยบ่บ่ตอบรับนะ
โอ้ยของพี่ตายบ่มีปัญหาดอกขอแต่ว่าคิวมันว่าง <laughs> มันก็ บ่ทันได้มีคอนเสิร์ตหลายแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออของพี่ต่ายอะลุยงานส่วนตัวหลายกว่าบ่ทันได้บ่ได้ทันได้ขนาดนั้น
ครับ
เพราะว่าโชว์ใหม่พี่ต่ายบ่ทันได้เปิดเด้สิเปิดหลังนี่เนี่ย
อ๋อ
เดือนตุลานี่แหละ
เพลงเพลงใหม่หรือ
บ่หมายถึงว่าเฮ็ดโชว์เฮ็ดโชว์ใหม่ก็สิมีเพลงเก่าเพลงหยังแล้วแต่เออ
คอนเสิร์ต อ๋อคอนออกเพลงออกคอนเสิร์ต แล้วพี่ได้สิมีคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตใหญ่บ่
มีมีมีแผนหรือยังครับ
คอนเสิร์ตใหญ่บ่ยัง
ครับ
<laughs> ยังแต่ว่ามีมีอ่าผู้ใหญ่ ก็มีถามถามมาอยู่เด้อ่าแต่ก็ยังไม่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 รู้ชะตากรรม
ฮะ
<laughs> ว่าท่านได้รู้เอาเป็นว่าเอาเป็นเป็นคอนเสิร์ตเป็นงานจ้างอ่ะ
เป็นครับ
อ่าเปิดเปิดโชว์ใหม่เป็นงานจ้างไปก่อนแต่ว่าโชว์ใหญ่ยัง
ครับ เราเพลงล่ะครับ
เพลงใหม่กะ ปีนี้ได้เพลงเดียว
อืม
อีกสองเพลงบ่ทัน เออไม่ทันเลยทีมงานทีมงานคือรับผิดชอบนักร้องอ่ะหลายคนแล้วมันมันออกตามแผนอ่ะบ่ทัน
ครับ
แต่ก็จะมีผลงานอื่นแหละละครเดี๋ยวติดตามละครแทนนะคะ
โอ้บอยเบิ่งอยู่บอยยังได้เว้าพื้นอยู่ป๊าดพี่ตายแบบคือตอนตอนดาวจรัสฟ้ามันน่าสิเป็นเรื่องแรกแม่นบ่ครับ
เออ อ่า เราจะละครเรื่องแรกแต่เกี่ยวกับหมอลำเกี่ยวกับชีวิตนักร้องแมันบ่มันบ่ได้หนีจากเจ้าของเด้
เออ แม่นฮะ แล้วที่นี่บอยเห็นเรื่องที่ที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ที่เป็นแบบออกจากแบบเออคือแบบ
อ่าล่าสุด ล่าสุด
จัดแบบหนักเลย
เจ้ย
ถูกต้องมีคนตัดลงไปแบบเป็นช็อตเป็นช็อตในใน
เจ้ยเจ้ย
TikTok อะครับ
อ่าสาวเจ้ย
เออ
<laughs> เอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนกับกับม่วนดี
เปลี่ยน character เลยแบบสีหน้าท่าทางแบบตาป๊าดพี่ตายแบบป๊าด
เออเออ
ผมว่า
แต่ม่วนม่วนม่วนสองเรื่องมันพี่ดาวจรัสฟ้ากับมงกุฎดอกหญ้าแมันบ่มันมันเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับหมอลำน่ะมันบ่ได้หนีเจ้าของไง
<laughs> ครับ ครับ
เออแต่เรื่องนี้ก็รับเล่น โอ้ยบูแบบสุดยอดอีหลีเลย
มีหอดดาคนแหมผม
เอาตัวอย่างเก่งโพดชีวิตจริงนั่นมันน่าสิตายเด้อตอนแรก <laughs> อีหลี
นะครับแล้วก็ตอนนี้พี่ต่ายทำอะไรบ้างครับนอกจากคือตอนนี้ก็คือออกงานคอนเสิร์ตแล้ว
เออ ตอนนี้บอก
ออกรับงานแล้ว
คอนเสิร์ตก็มีมีรับหมายถึงว่าอีเวนต์ถ้ามีคนจ้างเดี๋ยวก็ไป
ครับก็ก็เริ่มรับแล้ว
<laughs> คอนเสิร์ตก็ไปคอนเสิร์ตเดี๋ยวเราตอนนี้ยังยังเล่นเป็นโชว์เก่าอยู่
ครับ
ก็คาบเกี่ยวถ้าตุลาเนี่ยยังมีงานเก่าก็สิเป็นโชว์เก่าไปแต่เราก็ซ้อมโชว์อันใหม่ควบคู่กันไปยี่สิบสองตุลานี่จะเปิดโชว์ใหม่
ครับผม อืมยี่สิบสองตุลาคมนี้
แล้วก็ ใช่แล้วก็สิเปิดหน้าไทยเปิดหน้าไทยอีกรอบนึงหมายถึงว่าเปิดอย่างเป็นทางการที่ที่มีทั้งห้องพักแล้วก็มีคาเฟ่
ครับ ที่ที่ที่ว่าอยู่นครนายกอ่า
ที่นครนายก แล้วก็อีหยังอีกล่ะ <laughs> เปิดผลิตภัณฑ์อ่า
โอ้ยใหญ่ ใหญ่เฮ็ดหลายอย่างหลายดอกใหญ่
เปิดผลิตภัณฑ์ฝากทุกคนเด้อ
<laughs> เป็นผลิตภัณฑ์นี่ยังครับ
อ่าพี่ตาเฮ็ดแชมพูปิดผมขาว
อ๋อ
อ่ามีแชมพูปิดผมขาวแล้วก็มีเอ่อหมูหมูแผ่นกรอบออเองหมายถึงหลักๆตอนนี้นะ
อืม ครับครับ
อ่ามีอยู่สองอัน
ต้องไปแบบต้องไปติดป้ายกองไฟอยู่วงบ่อยแล้ว
เอ้
เนี่ย
ย
หาสปอนเซอร์
สปอนเซอร์สนับสนุนมันว่า
ขายสปอนเซอร์ครับ
เอาบ่แน่เด้อเนี่ยเว้าเว้า
เอาจริงๆมัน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 ตรงเด้เพราะว่ามันเป็นแบบคือกลุ่ม
อ๋อ อืม
กลางคือมันมีทุกทุกกลุ่มเวลาแล้วก็รถผ่านเนาะแรปรถ
อ่า
เอ่อผ่านแต่ละจังหวัดจังหวัดไป
อันใดที่สิโปรโมทได้ก็ใส่ไปซุอย่างล่ะ
เออ คนเบิงหน้าเวทีเฉลี่ยคืนละสามพันคนไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายได้นะครับพี่
อืมอืม
จัดบูธจัดเอียงขายได้
อุ้ย หัวการค้าบักคัก
บนเวทีก็สิบนาทีเอาไปเลยครับผมให้พี่ต่ายติดสี่จุดเลยกองไฟ
เราไม่ต้องให้ฝ่ายการตลาดมาคุยแล้วอ่ะเนี่ยเขาคุยเองเลยแผนการตลาดคุยกันเองเลย
ขอบคุณใหญ่หลายๆครับ
ยินดียินดี
ครับผมเมื่อเมื่อวานนี่มันฉุกละหุกบ่ได้คุยมื้อนี้ก็เลยเข้ามา
บ่เป็นหยังเข้าใจก็เลยว่าเอาถ้ามื้อนี้เล่นคอนเสิร์ตแล้วอ่ะบ่ได้ล่ำลากันก็ลากันไว้ตอนนี้
เออครับผม
<laughs> บ่เข้าใจว่าต้องลั่นคอนเสิร์ตยาวอ่ะมันเป็นจังซี่ล่ะ
ครับขอพรใหญ่เนี่ยครับ
ได้กะก็เป็นความตั้งใจขอให้ประสบความสำเร็จซุอย่างบอยกับแอนอ่ะย่างมาไกลละมากันสู่กันคนละละอย่างเนี่ยบ่แม่นเรื่องธรรมดาเดะ
ครับ
พี่ตาเท่าที่พี่ต่ายได้เห็นแอนก็สู้บอยก็สู้แล้วก็สู้ด้วยความตั้งใจอะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่บริสุทธิ์ใจในการแบบต่อสู้ชีวิตอะบ่บ่ย่อท้อแล้วก็อดทนเรียนรู้ทุกอย่างจนเจ้าของแบบเติบใหญ่จนซุมื้อนี้แต่ว่าทุกคนน่ะยอมรับทั้งบอยทั้งแอนมาพอสมควรแล้วล่ะมาฮอดมื้อนี้ก็บ่แม่นว่ามันเป็นปลายทางเดะ
ครับ
มันประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งเราต้องไปต่ออีกตราบใดที่เรายังมีแรงอยู่พี่ต่ายในฐานะรุ่นพี่ในฐานะเอื้อยก็บ่มีหยังมีแต่ยินดีนำแล้วก็มีแต่ดีใจนำแล้วก็ขอให้เฮ็ดในสิ่งที่ตั้งใจเนี่ยตลอดไปให้กำลังใจให้ความสุขกับแฟนเพลงแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองเด้อ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครั
<laughs> สู้ๆค่ะ
บ
<laughs>